นึกถึง Deepal นึกถึง
Deepal Galax วงแหวนกาญจนาภิเษกครับ
เอ๊ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ผู้ชายสวัสดีครับพี่แมว
สวัสดีค่ะคุณแจ๊ค
<laughs> วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
ค่ะ อ่าวันนี้พี่แมวจะมีการส่งมอบรถหนึ่งคันค่ะอ่า
โอ้โห แต่เช้าเลยเนาะ
แต่เช้านัดลูกค้านัดเก้าโมงค่ะ แต่ยังไม่ถึงกำลังมา
อ๋อแต่เรามากันก่อนเวลา
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ S ศูนย์ เจ็ด เทาภายในสีอะไรครับพี่
สีดำค่ะคันนี้สีดำ
อ่าลูกค้าชื่อพี่อะไรเอ่ย
ชื่อคุณจักรพันธ์
อ่าเป็นลูกค้า Galax วงแหวนของเรา
ถูกต้องค่ะที่กาแล็กเรา
อ่า อันนี้ช่องทางเราเจอลูกค้าเคสนี้ที่ไหนครับ
เอ่อลูกลูกค้า walk เข้ามาที่โชว์รูมค่ะ
อ่า
น้องมาวันแรกน้องมาเดินแล้วกลับบ้านเลย
อ๋อเหรอ
ใช่มาวันแรกยังไม่มีโชว์รูมข้างหน้าเลยครับ
ใช่ว่า กลับบ้านเลย
อ๋อ ไม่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 คิดว่าแบบเราเสร็จแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือจริงๆอะน้องน่าจะอยู่ในรถนะ
หรือว่า
จะจะมาดูรถ
คือรถอะกันด้า
จะมาดูรถก็มาปุ๊บโทรศัพท์มาเจอพี่แมว
อ๋อ อ๋อเรื่องเรื่องพี่แมวเป็นไงบ้างพี่ดูแลดีไหม
ดีมากครับดีมาก
นี่นี่เกรด A เลยนะคนนี้ได้เซลล์
ต้องเอบวกบวก
A บวกบวก
โอ้
<laughs> ก็เดี๋ยวดูแลรถคันนี้ไปด้วยกันนะครับศูนย์บริการเราพร้อมแล้ว ในการจะที่จะ offer เรื่องของการหลักหลักการขายเนาะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเป็นไฟแนนซ์หรือไม่ว่าจะเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่โทรหาพี่แมวก่อน
ได้
เนาะเราทำงานเป็นทีมขอให้ Galax วงแหวนดูแลเนาะ
ครับ
ยังไงวันนี้ขอให้พี่เอ๋แล้วก็รถคันนี้นะครับนำโชคนำลาภนะล้อหมุนเป็นเงินเป็นทองนะพี่ขอบคุณนะครับที่อยู่กับ Galax วงแหวนนะครับ